สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงการประชุมสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมผู้ถือหุ้น หรือว่าการประชุมของนิติบุคคลคอนโด โห เรื่องพวกนี้มันสำคัญมากๆกับความสำเร็จในยุคนี้เลยใช่ไหมครับคำถามก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้การประชุมพวกนี้มันทั้งทันสมัย ดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ครบวงจรสุดๆ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกโซลูชันที่มาตอบโจทย์เรื่องนี้กันแบบเต็มๆ เอาละครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญเลยที่หลาย ๆ องค์กรต้องเจอ การประชุมสำคัญสำคัญเนี่ยจะจัดการยังไงให้มันราบรื่นแล้วก็น่าเชื่อถือได้จริง ๆ ลองนึกดูนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียนเอ่ยการลงคะแนนเสียง ไปจนถึงการสรุปผลรายงานการประชุม คือจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันโปร่งใส แม่นยำ แล้วก็ปลอดภัยแบบ100%มาครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน คือต้องบอกว่าความท้าทายของการประชุมยุคใหม่เนี่ยนะครับ มันมีอยู่รอบด้านจริง ๆ โอ้โห สารพัดเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลที่แบบห้ามรั่วไหลเด็ดขาด หรือจะเป็นเรื่องความแม่นยำของคะแนนโหวตที่ทุกเสียงต้องถูกนับอย่างถูกต้องเป๊ะๆ แล้วก็ยังมีการทำให้ทุกคนเข้าถึงการประชุมได้ง่าย ๆ อีก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลก หรือจะประชุมกันในรูปแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ หรือแบบผสมที่เรียกว่าไฮบริดนั่นแหละครับ แล้วคำตอบของความท้าทายทั้งหมดที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ ก็คือเจ้านี่เลยครับ IR PLUS AGM ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในผู้นำด้านบริการระบบการประชุม ที่เรียกว่าครบวงจรมากๆ หรือที่เขาเรียกกันว่า one stop service นะครับ คือเป็นโซลูชันที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะเลย จุดเด่นที่สุดหรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้แพลตฟอร์มนี้มันเจ๋งมากๆ ก็คือแนวคิดนี้เลยครับ ครบจบในหน้าจอเดียว ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันจะดีแค่ไหน ที่ทุกอย่างมันง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ลดความยุ่งยากซับซ้อนให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนได้แบบสุดๆ แค่หน้าจอเดียว เอาอยู่ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังความเจ๋ง ความราบรื่น แล้วก็ความน่าเชื่อถือที่ว่านี้ เอาละครับ เรามาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยดีกว่าว่า มันมีฟีเจอร์เด็ด ๆ อะไรบ้าง ที่ทำให้แพลตฟอร์มนี้มันแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นมืออาชีพได้ขนาดนี้ โห ลองมาดูฟีเจอร์หลัก ๆ ของเขากันครับ อย่างแรกเลยคือ e-voting ที่ให้ผลคะแนนแบบ real time คือโปร่งใสแล้วก็เร็วมาก ๆ ต่อมาคือระบบยืนยันตัวตนแบบ KYC ที่ได้มาตรฐานปลอดภัยหายห่วงครับ แล้วที่พีคคือรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้แบบไม่จำกัดจำนวน ไม่จำกัดเวลา ไม่ว่าจะประชุมแบบไหนก็ตาม ซึ่งทั้งหมดนี้ทำได้ในหน้าจอเดียวจริง ๆ นะครับ ทั้งดูไลฟ์สดโหวตหรือจะยกมือถามคำถามก็ทำได้เลย แถมยังรองรับทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ใช้ได้บนทุกอุปกรณ์ด้วย โอ้โห นี่แหละครับ ที่เรียกว่าครบวงจรของจริง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความเจ๋งของ IR PLUS AGM เนี่ย มันไม่ได้มีดีแค่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ เพราะจริง ๆ แล้วมันเป็นมากกว่านั้นเยอะเลย นี่คือโซลูชันที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ที่มาพร้อมกับบริการระดับมืออาชีพ คอยดูแลในทุกๆ ขั้นตอนเลย
ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีคนคอย support เราแบบนี้ คือมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาตั้งแต่ก่อนเริ่มประชุมเลย มีทีมถ่ายทอดสดมืออาชีพมาดูแลทั้งภาพและเสียงให้ แล้วพอถึงวันงานก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่หน้างานตลอดเวลา แถมยังมีการสาธิตสอนวิธีการใช้งานระบบให้ด้วย คือเรียกได้ว่าสบายใจหายห่วง หมดกังวลเรื่องปัญหาเทคนิคไปได้เลยครับ แล้วที่เด็ดคือ พอประชุมจบปุ๊บ ก็มีรายงานสรุปผลให้ทันที โห มันสะดวกและเป็นมืออาชีพสุดๆ ไปเลย
เห็นเบื้องหลังเขาจัดเต็มขนาดนี้ แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับคนเข้าร่วมประชุมแล้วเนี่ย กระบวนการทั้งหมดมันง่ายมากๆเลยครับ มีแค่ 5 ขั้นตอนง่ายๆเท่านั้นเอง ก็คือแค่เลือกประเภทการประชุม ยืนยันตัวตน ลงทะเบียนในวันประชุม แล้วก็เข้ารับชมการถ่ายทอดสด จากนั้นก็โหวตหรือถามคำถามได้เลย คือทุกอย่างถูกออกแบบมาให้มันใช้งานง่ายที่สุดจริง ๆ ครับ
เอาละครับ มาถึงอีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือที่พิสูจน์ได้ครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มที่ดีเนี่ยมันจะไม่ได้มีดีแค่ฟีเจอร์เยอะๆอย่างเดียว แต่มันต้องได้รับการยอมรับจากมาตรฐานสากล แล้วก็ต้องได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานจริงในตลาดด้วย
ใช่แล้วครับ การที่ระบบได้มาตรฐานสากลเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเสาหลักที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะค้ำยันความไว้วางใจและความปลอดภัยเอาไว้ ซึ่งทาง IR PLUS AGM เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แบบสุดๆ เลยครับ
มาดูกันที่มาตรฐานแรกเลยครับ นั่นก็คือ ISO/IEC 2001 หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้กันมาบ้างนะครับ นี่คือมาตรฐานระดับโลกเลยนะ ที่ว่าด้วยเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลโดยตรง พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการการันตีเลยครับว่าข้อมูลสำคัญสำคัญในการประชุมของเราเนี่ยจะถูกปกป้องดูแลอย่างดีที่สุดแน่นอน
และก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับการใช้งานในบ้านเรา ก็คือการรับรองจาก ETDA อันนี้เป็นมาตรฐานของไทยโดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งมันเป็นการยืนยันว่า ระบบเนี่ยมันสอดคล้องกับกฎหมาย และก็ข้อกำหนดทางเทคนิคต่างๆ ของประเทศไทยเราแบบครบถ้วนทุกอย่าง อุ่นใจได้เลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ สิ่งที่ยืนยันความน่าเชื่อถือได้ดีที่สุดก็คือ การใช้งานจริงจากลูกค้าใช่ไหมครับ ซึ่ง IR PLUS AGM เนี่ยได้รับความไว้วางใจจากบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มากมายเลย แล้วก็รวมไปถึงคอนโดมิเนียมกับนิติบุคคลชั้นนำอีกเพียบ ซึ่งสิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพ และก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยของแพลตฟอร์มนี้ได้แบบชัดเจนที่สุดเลยครับ
พอมาถึงตรงนี้แล้วก็มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า เอ๊ะถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะยกระดับการประชุมขององค์กร ให้มันมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ครบวงจรมากขึ้น เพราะนี่อาจจะเป็นก้าวที่สำคัญมากๆเลยนะครับ สู่ความสำเร็จในยุคดิจิทัลแบบเต็มตัว